คำสั่งผู้บังคับบัญชามองหาเหยื่อจับตัวประชาชนคนไทยและต่างชาติไปเรียกค่าไถ่ ใช้หน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ว่าระดับใดเป็นรังโจรสั่งผู้ใต้บังคับบัญชาออกเดินสายหรือตั้งด่านรีดไถใครไม่ยอมจ่ายหรือไม่ตรงกำหนดก็ขอหมายศาลเข้าตรวจค้นให้หวั่นไหวหรือจับตัวส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดี กฎหมายป้องกันตำรวจรีดไถจับคนเรียกค่าไถ่ นายกจะเลื่อนการใช้ใน ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้หรือไม่ โดยพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิ์บุตร คำว่าตำรวจนั้นตามความหมายแท้จริงก็คือฟังก์ชันหรือบทบาทหน้าที่ ความเป็นตำรวจผู้รักษากฎหมายหรือ police จึงไม่ได้มีเฉพาะหน่วยงานที่เรียกว่าตำรวจแห่งชาติอย่างที่คนส่วนใหญ่เข้าใจแต่อย่างใด เจ้าพนักงานทุกกระทรวงทบวงกรมมีหน้าที่ตรวจตรารักษากฎหมายในความรับผิดชอบและจับผู้กระทำความผิดซึ่งหน้าไม่ว่าจะเป็นเจ้าพนักงานป่าไม้เจ้าพนักงานทางหลวงเจ้าพนักงานขนส่งเจ้าพนักงานประมงเจ้าพนักงานศุลกากรเจ้าพนักงานสัมปทามิตเจ้าพนักงานเทศกิจและอีกมากมายจะมีอำนาจสอบสวนดำเนินคดีด้วยหรือไม่ก็ถือได้ว่าเป็นตำรวจตามความหมายนี้ด้วยทั้งสิ้น ที่เรียกว่าตำรวจชัดๆก็ได้แก่ตำรวจรัฐสภาและตำรวจศาลฉะนั้นตำรวจไทยในระบบพลเรือนที่ไม่มียศและโครงสร้างการจัดองค์กรรวมทั้งระบบการปกครองแบบทหารจึงมีมานานแล้ว ซ้ำส่วนใหญ่ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีและประหยัดเงินภาษีประชาชนกว่าพวกตำรวจมียศเป็นนายพลนายพันกันมากมายและสื่อก็ไม่ได้เรียกตำรวจไม่มียศเหล่านี้ว่าบิ๊กหรือท่านกันอย่างที่ชอบเรียกว่าตำรวจผู้ใหญ่ในองค์กรตำรวจไทยให้ดูใหญ่โตโออาแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามหน่วยตำรวจที่มีหน้าที่ตรวจตราการกระทำผิดกฎหมายอาญาซึ่งมีคนอยู่จำนวนมากรวมทั้งมีอำนาจสอบสวนไปพร้อมกันทุกคดีโดยไม่มีใครสามารถตรวจสอบหรือควบคุมการทำงานของพวกเขาได้ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอหรือแม้กระทั่งอัยการผู้รับผิดชอบการสอบสวนก็คือตำรวจแห่งชาติ ปัญหาตำรวจไทยที่เลวร้ายในเวลานี้จึงมีเกิดขึ้นทั่วประเทศมากมายคล้ายมรดกปีศาจ ไม่ว่าจะเป็นกรณีดาราสาวไต้หวันกับเพื่อนที่ถูกตำรวจนครบาลตั้งด่านตรวจค้นขอตรวจหนังสือเดินทางอย่างผิดกฎหมายโดยอ้างว่ามีบุหรี่ไฟฟ้าทั้งที่พวกเธอซื้อมาจากแผงวางขายในตลาดห้วยขวางห่างสถานีตำรวจไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรเธอกับพวกรวมสี่คนถูกควบคุมตัวไว้และขอค่าไถ่เป็นเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทซึ่งการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความชั่วร้ายของตำรวจไทยเมื่อเดินทางกลับไปเกือบทำให้เธอในฐานะผู้เสียหายต้องกลายเป็นดาราสาวขี้เมาและเป็นผู้หญิงกะล่อนปลิ้นปล้อนไปอย่างไม่น่าเชื่อ ตำรวจผู้ใหญ่พยายามให้ข่าวว่าเธอน่าจะอยากดังต้องการสร้างยอดไลค์ยอดวิวหารายได้โดยใช้วิธีสุมหัวกันสร้างหลักฐานเท็จรวมทั้งการสอบสวนทำลายพยานซึ่งถ้าคุณชูวิทย์ไม่สามารถติดต่อประจักษ์พยานชาวสิงคโปร์เดินทางมาประเทศไทยโดยรับรองความปลอดภัยว่าจะไม่ถูกตำรวจสอบสวนให้กลายเป็นผู้ต้องหาไปและแอบซ่อนนำตัวให้ปากคำต่อหน้าสื่อในวันรุ่งขึ้นได้ดาราสาวไต้หวันก็คงกลายเป็นแกะเป็นคนพูดเพ้อเจ้อโกหกพกลมสื่อส่วนใหญ่ไม่เชื่อคำพูดของเธอไปและก็คงไม่มีสอบสวนออกหมายจับแพะที่เป็นตำรวจผู้น้อยหกคนซึ่งตั้งด่านตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชามองหาเหยื่อจับตัวประชาชนทั้งคนไทยและชาวต่างชาติไปเรียกค่าไถ่และมีการดำเนินคดีตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าอย่างแน่นอนตามมาด้วยการเปิดเผยของดิวดาราสาวไทยในเรื่องที่ถูกอดีตสามีเจ้าพ่อพนันออนไลน์ทำร้ายร่างกายมาอย่างต่อเนื่องหลายปีเธอบอกโยงไปว่ามีนายร้อยตำรวจตรวจคนเข้าเมืองคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่หน้าห้องผู้บัญชาการร่วมขบวนการเจ้ามือพนันออนไลน์นี้ตามด้วยกรณีมีชายหนุ่มเดินทางไปร้องทุกข์กับสายไหมต้องรอดแทนที่จะเป็นสถานีตำรวจให้ช่วยพาไปแจ้งความกับตำรวจกรณีที่ถูกนายพลตำรวจตรีเจ้ามือพนันออนไลน์รายใหญ่ส่งลูกน้องมารุมทำร้ายจนปางตายและขู่จะฆ่าให้หมดทั้งบ้านเนื่องจากทำหน้าที่แอดมินเว็บพนันได้ยอดไม่เข้าเป้าตามที่สั่งกำชับไว้คดีมีหลักฐานการกระทำผิดชัดเจนเนื่องจากคนถูกทำร้ายเป็นทั้งผู้เสียหายและพยานเคยพบพูดจาปัญหาการทำเว็บพนันกันกับนายพลตำรวจตรีคนนี้ที่เป็นผู้ใช้จ้างวานให้มีการทำร้ายแต่กระทั่งปัจจุบันก็ยังไม่ได้ยินข่าวการแจ้งข้อหาดำเนินคดีมีการออกหมายจับพลตำรวจตรีคนนี้เหมือนกรณีที่ปฏิบัติกับประชาชนผู้กระทำผิดแต่อย่างใดต่อมาอีกไม่กี่วันนายชูวิทย์ก็ได้เปิดเผยว่าแก๊งเจ้ามือพนันออนไลน์รายใหญ่ประเทศไทยที่แท้จริงมีนายพลตำรวจจอจานเป็นหัวหน้าคนนี้เป็นที่รู้จักกันว่าชอบตรวจงานห้าสอใช้หน่วยตำรวจที่รับผิดชอบเป็นเครื่องมือหากินจัดตั้งเครือข่ายตำรวจเก็บสวยจนร่ำรวยมีฐานะเข้าขั้นเศรษฐีมานานหลายปีรวมทั้งเป็นผู้ชี้ช่องให้ผู้ต้องหาเว็บพนันสำคัญแก๊งหนึ่งรีบบึ่งรถหนีออกนอกประเทศไปปัญหาตำรวจไทยใช้หน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ว่าระดับใดเป็นรังโจรสั่งผู้ใต้บังคับบัญชาออกเดินสายหรือตั้งด่านรีดไถใครไม่ยอมจ่ายหรือไม่ตรงกำหนดก็ขอหมายศาลเข้าตรวจค้นให้หวั่นไหวหรือจับตัวส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีเป็นที่มาให้ผู้กระทำผิดกฎหมายในประเทศทุกคนต้องส่งสวยให้ตำรวจผู้ใหญ่หัวหน้าหน่วยจนหลายคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันมากมายกฎหมายที่จะแก้ปัญหานี้ได้ทันทีไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพรบป้องกันการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายได้ผ่านสภาและประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันคือ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก สาระสำคัญมีดังนี้ หนึ่ง การจับและควบคุมบุคคลทุกครั้งต้องบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะส่งตัวให้พนักงานสอบสวน สอง ผู้รับผิดชอบการจับต้องแจ้งให้นายอำเภอและอัยการทราบเพื่อตรวจสอบความชอบของการจับนั้นพร้อมกันทันที สาม กรณีมีผู้ทราบการละเมิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายหรือละเมิดศักดิ์ศรีให้แจ้งนายอำเภอและอัยการสอบสวนดำเนินคดีได้ กฎหมายนี้จะมีผลทำให้เกิดการปฏิรูปตำรวจครั้งใหญ่เมื่อถึงวันบังคับใช้แต่ตำรวจผู้ใหญ่ไม่ต้องการให้มีและวิธีทำได้ก็มีทางเดียวก็คือหลอกนายกรัฐมนตรีให้ออกพระราชกำหนดเลื่อนการใช้ออกไปโดยอ้างว่ายังไม่พร้อมขณะนี้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศกำลังเฝ้าจับตาดูว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะกล้าใช้อำนาจบริหารในการออกพระราชกำหนดที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญเลื่อนการบังคับใช้ออกไปหกเดือนหรือหนึ่งปีตามที่ตำรวจผู้ใหญ่ทั้งในและนอกราชการกำลังพยายามหลอกล่อเพื่อซื้อเวลาจะได้หาทางยกเลิกมาตราสำคัญของกฎหมายนี้ในที่สุดหรือไม่สืบจากข่าวรายงาน